สวัสดีครับ ท่านผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมช่องขายเหรียญ ชาแนล และเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอด ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่ติดตามแล้วกดกระดิ่ง ขอบคุณที่ดูคลิปวิดีโอแล้วไม่ข้ามโฆษณา คลิปวิดีโอนี้นะครับก็ทางช่องขายเหรียญ ชาแนล ก็จะนำเหรียญที่ เอฟ ซี ต้องการเป็นเจ้าของ แล้วก็สมควรที่จะเป็นเจ้าของอย่างยิ่งตามคอมเมนต์ตามที่ เอฟ ซี ทักทายเข้ามานะครับ เหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญของรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบ เป็นเหรียญชนิดหนึ่งบาท เป็นเหรียญแปลก เป็นเหรียญผลิตผิดพลาด ช่วงนี้ตามที่ทางช่องขายเหรียญ ชาแนล ได้ขายและแบ่งปันไป ก็มี เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมสนใจเป็นอย่างมาก สอบถามเรื่องของการซื้อขายเข้ามาติดต่อการซื้อขายเข้ามานะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะนำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูก็คือ จะให้ดูแค่คู่เดียวนะครับ เพราะว่าเวลาไม่มีพอนะครับ ก็มีทั้งหมดห้าคู่นะครับสำหรับคลิปนี้อยู่ในถุงนี้นะครับ ก็จะนำมาให้ดูแค่คู่เดียวนะครับ ส่วนดูแล้วสนใจนะครับ ก็ค่อยทักไลน์เข้ามานะครับ ก็ในส่วนของท่านผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี ที่อยู่ทางภาคใต้แล้วก็ภาคกลางนะครับ ที่ได้ไปแล้วอยากได้อีก ก็ต้องรอนะครับ ต้องรอ รอความพร้อม ของ เอฟ ซี ด้วยแล้วก็รอทางช่องของเราด้วยนะครับ ก็คือ เราทำ เกี่ยวกับเหรียญนี่หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็น ในที่ ทำงานช่องเอง นอกที่ทำการเองนะครับ ก็แบ่งเวลาแบ่ง ภาระ นะครับของตัวเองยังไม่เพียงพอ นะครับ ก็มาเข้าเรื่องนะครับมาดูคลิปเหรียญที่จะแบ่งปัน ขาย ให้กับท่านผู้ชม นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ ไม่ธรรมดานะครับถ้าเหรียญธรรมดาเรา คงไม่นำมาแบ่งปัน ส่วน ท่านใด เอฟ ซี ท่านใดนะครับจะชอบหรือไม่ชอบ อันนั้นก็ มันเป็นเรื่องส่วน ส่วนตัว เป็นเรื่องของส่วนบุคคล นะครับ ก็ดูดูกันไป นะครับ อันดับแรกนะครับก็จะให้ดูของรัชกาลที่เก้าก่อนนะครับเหรียญ แปลกที่ว่าก็คือ พระเศียรเกี่ยวกับพระเศียรเกี่ยวกับเจดีย์วัด นะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับจะจับ เจดีย์วัดตรงขึ้นแบบนี้ หมุนไปดูความแปลกของพระเศียร นะครับ พระเศียร จะเอียง นะครับ พระเศียรจะเอียง เอียงประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเอียงมาก เอียงมากจน อ่า เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ นักสะสมหลายๆท่านคนชอบเหรียญหลายๆท่าน สนใจ และต้องการ นะครับ ล่าสุดก็ เอฟ ซี กรุงเทพ นะครับเขตบึงกลุ่ม ซื้อไป นะครับ นี่คือด้าน วัดเอียง ด้านหน้าพระบรมรูป จับตรงขึ้นแบบนี้แล้วก็หมุนไป ด้านหลัง นะครับ หมุนมาด้านหลังด้านหลังก็จะเป็นลักษณะ ของวัดเอียง ดูแล้วสวยงาม นะครับ ดูแล้วสวยงามจะซื้อไปเก็บ หรือว่า จะซื้อไปแบ่งปันเฉพาะในกลุ่ม นะครับก็สามารถ โทรมาเอ้ยขออภัย ถ้าถ้าจะทำ คลิปวิดีโอ ก็ก็ได้เหมือนกันนะครับก็สามารถ ติดต่อสอบถามเข้ามาทางไลน์นะครับเมื่อกี้ก็พูดผิดเรื่องโทรศัพท์นะครับทั้งที่หลายๆคลิปก็บอกว่าห้ามโทร นะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับอย่าโทรเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ นะครับ งานเราเยอะ เกี่ยวกับการทำคลิปเกี่ยวกับการไลฟ์สด เพราะว่า เหรียญที่เราต้องมาไลฟ์สดเหรียญที่เราต้องมา ทำคลิปวิดีโอนะครับก็มีทั้ง เอฟ ซี คนชอบเหรียญ นะครับ คน ชอบเหรียญคน เป็นนักสะสมรุ่นใหม่ๆนะครับเราก็ต้องทำให้ทัน นะครับ ก็ถ้าโทรมาตอนนั้น รายการของเรามันก็จะไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ต้องขอร้องกันกับท่านผู้ชม ก็มาดูเหรียญของรัชกาลที่สิบนะครับ จับด้านหลังก็ให้ตรงขึ้นแบบนี้ หมุนไปดูด้านพระเศียร นะครับก็เท่ากันลักษณะนะครับสมที่เป็นคู่กัน นะครับอันนี้ถ้า ต้องการเป็นคู่ นะครับเราก็นำมารีวิวเป็นคู่ นะครับถ้าต้องการเป็น เป็นเดี่ยว นะครับก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ เหรียญรัชกาลที่สิบ ก็มาดูด้านหน้าบ้างนะครับด้านหน้าตรงขึ้นแบบนี้หมุน นะครับ ก็เอียงไปเหมือน ลักษณะของรัชกาลที่เก้า นะครับ เหรียญคู่นี้นะครับ มาขาย มาแบ่งปันให้ เอฟ ซี นักสะสมคนรุ่นใหม่คนชอบเหรียญ ที่ ท่านใดได้แล้วอยากได้อีก หรือว่าท่านใดยังไม่ได้เลยนะครับก็สามารถ ติดต่อพูดคุยกันได้นะครับเบอร์ไลน์ก็ศูนย์ หก สาม เจ็ด หนึ่ง สอง ห้า สอง หก หก นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันกับคลิปวิดีโอต่อไป กับการ แบ่งปันเหรียญขายเหรียญ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ